สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ สาวลาวบ่าวไทยพาเที่ยว วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะเราไปเที่ยวไหนกันเอ่ย ไปดูเขื่อนใช่ไหม
นี่คือเขื่อน
ดูเขื่อน <laughs> ดูเขื่อนป๊าป๊าจะพาไปดูเขื่อนเนาะ
มาจะได้เล่นน้ำ
แต่ว่า40-50%นะ
ที่พักของเรา
ออกมาก็เจอวัวทุกที
เจอวัว
นั่นวัว วัวเยอะอีก
จ้า
โอ้เจอบัว
นี่วัว
อาม่าเห็นบัวไหมเนี่ย
วัวเต็มเลย
มาเรามาดูบัวสิ
หาของกิน
วัวเต็มเลย อัมเบอร์ไม่ใช่เหรอ
บับเบอร์
แบมเบอร์ แบมเบอร์
บับเบอร์
วัวร้องยังไง
มอ
แพะล่ะ
แบะ
เหรอ ลิงล่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ทำไงด้วย
ไก่ไก่
และไก่
ไก่ล่ะ
เย้เย้
ไอ้ยาเก่งจังเลย
ช้างก้า
หมาป่าหมาป่า <laughs> สุดยอดเดี๋ยวเจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
ใช่
ทะเล อันนี้เขาเรียกเขื่อน
นี่อะไรเนี่ย ริมน้ำ
ดูฝั่งนี้นะ
นี่เฮามาฮอดหน้าเขื่อนแล้ว งามแฮง ฝั่งนี้ก็จะเป็นบนอัน ใต้เขื่อนเนาะที่มันบ่มีน้ำมีหยังนะ นี่ จะเป็นโรงงานอหย่าง บ่มีน้ำไหลน้ำสิไหลออกมาตรงบนนี้เนาะ แล้วฝั่งนี้ก็สิมีแต่น้ำ เต็ม เนี่ยจุดถ่ายรูปเนาะ ล่องเมื่อวานแล้วค่ะ นี่ วิว วิววิววิวอันนี้เป็นหน้าเขื่อนเด้อ อันนี้ก็เป็นจุดที่แบบถ่ายรูปเนาะเขาเจ้ามาถ่ายรูปกัน เนี่ยเป็นที่ระลึกเอาว่าไปเนาะ แดดแห้งแต่ก็บ่ได้ร้อนหลายเท่าไหร่ นี่จ้ะเนี่ยคนกำลังถ่ายรูปกัน นี่ครอบครัวเรา นี่อันนี้ก็จะเป็นป้ายเนาะ เขื่อนแก่งกระจาน นี่กรมชลประทานจังหวัดชลบุรีเนาะ อันนี้อีกอันหนึ่ง วิว เฮาก็ขี่รถวนไปเวียนมาเนาะกว่าสิมาฮอด ไปหาร้านอิหยังกะ ไปหาร้านอิหยังสักอย่างนี่แหละ <laughs> วนไปเวียนมาไปแล้วบ่ถูกใจ นี่สุดท้ายก็มาแวะตรงนี้ซะนะ ตรงอิหยังล่ะเนี่ย ที่ร่มๆเนี่ย อู้ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่ นี่อันนี้เป็นร้าน คอฟฟี่
เพื่อนมา
แล้วก็มาชมวิวอยู่นี่ซะเนาะ นี่อุ้ยอันนั้นคือเฮือนเลย นั่นบ้านนั่นน่ะ อุ้ยมีนกนำ ช้าๆ โอ้นั่นเนี่ยจุดถ่ายรูปเนาะ มีป้ายอันนั้น ตอนนั้นมาเนี่ยคือเขาเจ้ายังบ่ดัดแปลงปานนี้เนาะ ยังมีหลายบ่อนบ่ให้เที่ยวแต่ตอนนี้มี หลายบ่อนให้ย่างลิ้นแล้ว ป้าย อันนี้ก็ป้าย แก่งกระจานอุทยานแห่งชาติใหญ่ที่สุด ใน สยาม นี่มีเฮลิคอปเตอร์น้ำ นี่เมื่อวานเขาก็ไปย่างอยู่อัน ขัวอันนั้นเนาะนี่ เนี่ยขัวอันนั้นเนาะ เมื่อวานเขาขี่เหืออ้อมรอบนี่ ชมวิวอยู่อันนี้เนาะ เรือก็มีหลายเนาะเขาเจ้าให้เช่ามีหลายจุดอยู่ เนี่ย ฮ้อน แต่ก็บ่อันนั้นฮ้ายแฮง มาแล้วสองคน
บ๊ายบายเครื่องบินกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจากเครื่องบิน เคยเห็นเครื่องบินไหมคะ
เห็น
เคยเห็นไหม
ตรงนี้จะเป็นน้ำนะ แต่น้ำหายเลย หน้าร้อน
หน้าฮ้อนน้ำหาย ตะกี้เราไปไหนแล้วนะ เฮาขับรถไปวนอัน
ไปหาบ้านฟาร์มรัก แต่มันไม่มีอะไรเลย
ไปหาบ้านฟาร์มรักเนาะ ไป อู้ย เข้าป่า เข้าดงไป
หาไอติมกิน
สุดท้ายบ่มีหยัง ก็มีหั้นแหละ ก็มีจุดชมวิวเล็กๆ น้อยๆ เนาะ แต่เฮาบ่ได้ขึ้นไปอะ บ่ได้แวะซะ ลงมาซะ แวะแถวนี้ พามาชมจุดแถวนี้ ตาอ้วน ใครอ้วนจ๊ะ น้องนิวเอง ป๊าป๊าอ้วนไหมคะ แม่แป้งอ้วนไหมคะ
แม่แป้งอ้วนไหม
ไอ้ยะ พูดตรงกันข้ามมากเลย ป๊าป๊าไม่อ้วน แต่มองพุงป๊าป๊าตลอด ใช่ไหมคะ แน่ใจแล้วเหรอ ว่าไม่อ้วนจริง
อุ๊ย มีตู้ไอติมด้วย มีตู้ไอติมด้วย ไอติม
นี่จุดนี้ก็เป็นจุดนั่งกินกาแฟนะทุกคน ซื้อกาแฟซื้อไอติมได้ คนขายไม่อยู่ วิว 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 นี่ โอ้ย มีป้ายบอกแต่ละอย่าง แต่ละอย่างเนาะ นี่ ศูนย์ปฏิบัติการกู้ภัย บ้านพักนักท่องเที่ยว สะพานแขวน ว่าไปเนาะ มีป้ายบอกทางจุดแต่ละจุดเนาะ อันนี้เป็นศูนย์การนักท่องเที่ยว นี่สัญลักษณ์เนาะ มีนกสองตัว อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน วิว นกตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่สิคะ
ใหญ่แค่ไหน ว้าว ใหญ่ขนาดนั้นเลย ไป เอามาเดินดูนกเฉยๆ มันดูนกนิดเดียวเฉยๆ
โอ้โห
บายบาย
บาย
บายบายนกจ้า
ไปทิ้งก็ได้ปะ